ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มยอดไลค์โพสต์บน Instagram ของเรานั่นเองนะครับจะมีวิธีขั้นตอนยังไงเข้ามารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ KM Social ให้นะผมสำหรับใครที่ดูผ่านคลิป short คลิป reel นะผมก็สามารถสแกน QR Code ตรงซ้ายมือเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะครับสำหรับใครนะผมที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะผมจะอยู่ขวามือด้านบนนะผมสมัครสมาชิกเพียงแค่กรอกชื่ออีเมลแล้วก็รหัสผ่าน2ครั้งนะครับอย่าลืมที่คำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยนะผมที่สำคัญเลยนะครับสำหรับใครนะผมที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะผมก็สามารถลงทะเบียนด้วยบัญชี Gmail ได้เลยครับพอลงทะเบียนอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลยครับ หน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะผมจะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับส่วนด้านบนนะผมก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะผมให้เราไปเลือกตรงแพลตฟอร์ม Instagram ของเรานั่นเองนะครับเข้าไปที่หมวดหมู่นะผม เพิ่มถูกใจนะครับ นี่ครับผมมีแบบรับประกันไม่รับประกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นอันนี้แล้วกันผมถูกใจแบบรวดเร็วนะครับ ในส่วนของบริการมีให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะผมเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นอันที่2แล้วกันนะครับในส่วนลิงก์นะผมให้เราไปที่หน้าโพสต์ Instagram ของเรานั่นเองนะครับกด Copy ลิงก์มาเลย กดวางเลยครับ ในส่วนจำนวนนะผมก็คือจำนวนที่เราจะเพิ่มยอดไลค์ของเราไปนั่นเองนะผมเอาสัก100ไลค์แล้วกันนะครับค่าใช้จ่ายเพียงแค่ 4.8 บาทเองเท่านั้นนะผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับพอตรวจสอบอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็กดสั่งซื้อไปได้เลยครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆแบบนี้ผมได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะครับแล้วเข้าไปดูที่เมนูบอร์ดการสั่งซื้อได้ครับสถานะก็ขึ้นผมว่ารอดำเนินการนะผมส่วนนี้ก็เป็นลิงก์โพสต์บน Instagram ของเรานั่นเองนะผมนี่เป็นบริการที่เราเพิ่งใช้ไปนะครับตรงนี้เป็นค่าบริการของเรานะผม 4.8 บาทนะครับตรงนี้เป็นปริมาณที่เราเพิ่มยอดไลค์ครับผม100ไลค์นะครับ สำหรับค่านุ่มที่ ยังไม่มีเงินหรือว่ายังไม่ได้เติมเครดิตนะผมเข้าไปที่เมนูเติมเงินนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีสแกน QR Code True Money Wallet แล้วก็ Cryptocurrency นะครับสำหรับใครนะผมที่เติมเงินผ่าน QR Code นะผมได้รับโบนัสเพิ่ม 5% เลยนะผมเพียงแค่เติมเงิน 500 บาทขึ้นไปนะครับ Cryptocurrency ก็มีเหมือนกันนะผมได้รับโบนัสเพิ่มถึง 5% เหมือนกันนะผมเพียงแค่เติมเงิน 500 บาทเหมือนกันนะผมถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะครับ สำหรับใครนะผมที่มีปัญหาด้านยอดไลค์ไม่ขึ้นหรือว่าเติมเงินไม่เข้านะผมติดปัญหาต่างๆนะผมเข้าไปที่ติดต่อแอดมินนะครับ เพียงแค่วางเลขออเดอร์ของเราลงไปเพียงข้อความหรือว่าส่งรูปภาพหาแอดมินกันได้เลยครับหรือว่าจะแอดไลน์ตรงขวามือด้านบนนี้ได้ครับผมก็จะขึ้นสแกน QR Code มาแบบนี้นะครับแอดมินก็จะพร้อมตอบทุก 24 ชั่วโมงเลยนะครับในส่วนของเมนูบริการครับผมเข้ามาดูกันได้เลยนะครับมีให้เลือกเรทและราคากันเลยทีเดียวนะครับส่วนขวามือนะผมจะเป็นรายละเอียดของเรทราคาต่างๆนั้นๆนะครับผมนี่ครับ เข้ามาดูกันได้เลย สำหรับใครนะผมที่หาแพลตฟอร์มต่างๆไม่เจอนะผมให้ไปเลื่อนตรงด้านบนสุดเลยนะครับ ตรงซ้ายมือนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook นะผม TikTok Instagram YouTube นะผม Telegram Twitter นะครับมีให้เลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับ Instagram ของเราก็จะมีเพิ่มผู้ติดตามนะครับ เพิ่มยอดไลค์นะครับผมนี่ครับเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอ เพิ่มยอดวิว คลิป Reel นะผมเพิ่มบันทึกเพิ่มคอมเมนต์นะผมมีให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะผมในส่วนของเมนูบริการเข้ามาดูกันได้เลยนะครับสำหรับใครนะผมที่อยากจะแนะนำเว็บไซต์ดีๆแบบนี้ให้เพื่อนนะผมเข้าไปที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับ ทางเว็บไซต์เขาก็จะให้อัตราค่าคอมมิชชั่นถึง 5%เลยนะผมเพียงแค่กด Copy Link ของเราแล้วก็กดส่งให้เพื่อนๆนะผมถือว่าเป็นการสร้างรายได้เสริมไปอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะผมเดี๋ยวเราไปดูหน้าโพสต์ Instagram ของเราเลยนะผมว่ายอดไลค์ของเราขึ้นหรือยังนะครับ ตอนนี้มี 15 คนนะผมที่ถูกใจนะผมผมขอกด refresh หนึ่งครั้งนะครับ นี่นะผมขึ้นมาเป็น 254 เลยนะครับผมถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะผมใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีเลยนะครับ อาจจะแถมมา เล็กน้อยนะผม ทางเว็บไซต์เขานี่ใจดีมากๆเลยนะผมแต่ว่ายอดถึงแน่ๆเลยนะผมผมการันตีได้เลยนะครับสำหรับใครนะผมที่สนใจเว็บปั้มไลค์เว็บปั้มเพจหรือว่าปั๊มแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ KM Social ให้นะผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ